สุขศาลาคืออะไรอ่ะ ศาลาแห่งความสุขศาลาใจกลางหมู่บ้านที่จะแบบมอบความสุขอะไรบางอย่างให้กับชาวบ้าน
ที่รวมคนแบบคนเยอะๆแล้วแบบเข้ามาอยู่ในที่ที่เนี้ยแล้วแบบต้องสร้างความสุขได้อะไรประมาณ
เขาอาจจะยอมตายดีกว่าต้องไปเสียเงิน
เฮ้ยจริงเหรอวะทำไมอ่ะทำไมจะยอมตายทำไมไม่ไปหาหมอมันลำบากแค่ไหนทำไมไม่ไป
ผมอยากเห็นกับตามากๆว่ามันจริงหรือเปล่า
ไม่รู้เลยอะว่ามันเมื่อไหร่จะถึง
นี่มันเหมือนแบบ แค่เริ่มต้นอะ
คือตอนนั้นคือมันเป็นอากาศที่แบบอบมากๆอ่ะอยู่ดีฝนก็ตกลงมา
โคลนก็เละอยู่แหละคราวนี้รถก็ยิ่งจะเคลื่อนไม่ไปแบบเขาก็เริ่มแบบยิ่งเร่งเครื่องไปเรื่อยๆอะ
สุดยอด
ลำบากมาก แล้วถ้ามันเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาทำยังไง
มีคนป่วยครู
บิล็อกกี้01จากบิล็อกกี้04ขณะนี้มีเคสฉุกเฉิน
เกิดอะไรขึ้นวะคืองงงด้วยตกใจด้วย
เดี๋ยวไปเรียนติดต่อ telemed อยู่กับคุณหมอที่โรงพยาบาลเลย
เขาก็มีการวิเคราะห์สิ่งที่คนไข้เป็นผ่าน telemedicine
สวัสดีครับคุณหมอครับ สวัสดีครับคุณหมอครับ
คือตอนนั้นผมอยากเข้าไปดูมากเว้ยว่าแบบเขาป่วยเป็นอะไรวะมันเกี่ยวกับอะไรวะทำไมแบบมันดูแบบเดือดร้อนขนาดนี้วะอะไรเงี้ย
ไปสองรอบคะครู
ไม่คิดว่าเขาจะ ขนย้ายเคลื่อนย้ายแล้วก็รักษาได้เร็วขนาดนี้เนาะภายใน1วัน หรือแม้กระทั่งบางที่ที่แบบรถเรืออะไรยังไปไม่ถึงอ่ะบางทีเขาต้องแบบแบกคนป่วยอะไรเงี้ยข้ามน้ำข้ามป่ากันไป
เพราะฉะนั้นทางที่ดีที่สุดก็คือใช้เฮลิคอปเตอร์ค่ะ การที่เอาเฮลิคอปเตอร์มาลำเลียงผู้ป่วยแค่หนึ่งคนน่ะแสดงว่าเขาใส่ใจแล้วก็ให้ความสำคัญกับทุกๆชีวิตมากๆเลย ช้าๆในเรื่องความคิดสร้างสรรค์ของเขาอะ มันกว้าง
โอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยใช่เปล่า
มันสะท้อนแบบความคิดของน้องออกมา
ทหารในแบบของเขามันคือสิ่งที่เขาเห็นที่เขาเจอคืออยู่กับเฮลิคอปเตอร์คอยช่วยเหลือชาวบ้านอะไรเงี้ย
วันนี้น้องฉีดวัคซีน2เข็มนะครับการฉีดวัคซีนวันนี้น้องอาจจะมีไข้นะครับ
พอเราเห็นตรงนั้นจริงๆแล้วมันเปลี่ยนไปเลยเนาะมันไม่ใช่แค่มอบความสุขให้มันคือช่วยชีวิตคนอะ
หน้าที่ของพี่ๆเขาอะไม่ได้อยู่แค่ในสุขศาลานะคะเขาก็จะเดินไปเยี่ยมบ้านผู้ป่วยคนอื่นๆ
เด็กโดนน้ำร้อนลวกเห็นแล้วเจ็บแทนอะ
ซึ่งเคสมันใหญ่มากคือมันเกินที่สุขศาลาจะรับไหวอะเขาก็เลยต้องส่งตัวคนไข้ และการขนส่งคนไข้คือลำบากมาก คือไม่มีไฟเลย คือโล่งๆ แล้วต้องขับหลบตอไม้อีกอ่ะ คือครูใหญ่ก็คือไปคนเดียวกับคนที่ต้องอุ้มเด็กแค่นั้นอะแล้วก็ขับด้วยความเร็ว เพราะมันเป็นเคสฉุกเฉิน
สุขศาลานี้ก็เป็นพระโบราณเขาก็เหมือนสถานีอนามัยนะซึ่งเราสามารถรักษาพยาบาลเบื้องต้นได้ไม่ต้องไปโรงพยาบาลแต่ถ้าเป็นหนักๆเนี่ยเรารักษาไม่ได้หรือเราวินิจฉัยไม่ถูกเราก็ต้องส่งโรงพยาบาล
เพราะเราก็มีเจ้าหน้าที่แบบเก่งๆประจำตลอดใช่ไหมคะ
เจ้าหน้าที่ที่ประจำสุขศาลาพระราชทานของเราเนี่ยก็จะเป็นครูพยาบาลซึ่งโรงเรียนเราเนี่ยก็จะมีคนที่จบพยาบาลมาก็เป็นผมเนี่ยเป็นครูใหญ่ด้วยแล้วก็ครูพยาบาล
ส่วนของผมเป็นครูตำรวจตระเวนชายแดนใช่ไหมครับ
ครับ
ก็ต้อง จบหลักสูตร ฝึก พยาบาลสนาม
คือต้องจบพยาบาลสนาม
ครับผมของ หน่วยของกองบัญชาการตำรวจตระเวนชายแดน ครับผม
อย่างของหนูนะคะ ทางสสอเขามีงบประมาณให้ไปเรียนต่อผู้ช่วยพยาบาลหลักสูตร1 ปีค่ะ
เป็นทุนใช่ไหมครับ
เป็นทุนค่ะ
ชาวบ้านเขาให้ความเชื่อใจมาก เพราะว่าพี่ๆทุกคนนะคะได้รับการอบรมอย่างดีมาก่อนที่จะมาช่วยเหลือตรงนี้แล้วอะ
พวกเรานะคะก็ ขอบคุณครูใหญ่ด้วยมากๆนะคะที่ ดูแลเป็นอย่างดีเนาะ พวกหนูก็จริงๆก็ดีใจมากที่มีโครงการนี้แล้วเพราะว่าครูก็ไม่ได้ดูแลแค่สุขภาพเนาะ
สุขศาลาเป็นโครงการที่ มันดีอยู่แล้วแหละคนทุกคนก็ต้องตอบว่ามันดี เขาไม่ได้มาโฟกัสว่าฉันจะมาดูแลแค่สุขภาพอะแต่เขาดูแลใจด้วยนะดูแลสภาพความเป็นอยู่
ความหมายของสุขศาลาในแบบของผมผมคง ตีความว่ามันคือความรู้สึกผมว่าสุขศาลาน่าจะหมายถึงความรู้สึกต่างๆมากมายที่มี ตรงนี้